สวัสดีครับ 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 ทำอะไรครับเนี่ย อ๋อ นี่ อยู่คันนี้นี่เอง
เนี่ย
8274ลุงสวัสดีครับ คันนี้เป็น ln56
นี่ไง เครื่อง QD32
เอานี่ก็ยาง37ของพี่เทสสมิธ โอ้ยนี่เขาเจาะท่อแซดลงนี่เหรอ โอ้มีแยก ท่อแซดด้วยเหรอ สีสวย อ้าวพี่เก่งสวัสดีครับ วินหน้าหลัง แหนบโค้งดีแท้ ครับ เกียร์เซิร์ฟแน่นอน โอ้ย ฝาโปร่งเปิดอะไรอันนี้เหรอ โอ้โห โอ้โห ถ้าไปติดอยู่ในบ่อเนี่ยพอดึงอันนี้ปั๊บเนี่ยมันกระชากรถขึ้นเลยนะเมื่อกี้ โอ้โหโคตรแรงเลยเอาออกเลยวินนะ วินไม่ต้อง ดีดฝาโปร่งเอา โอ้โหโคตรแรงเลย
แรงมาก
อันนี้มีแอร์ไหม
แอร์หน้าหลัง
เอา
แอร์หน้าหลัง
แอร์สองตู้เลย ตู้หน้าตู้หลัง ทำอะไรนะ ดึงฟรีก่อนไหมหรือไง ฮะ รู้ว่ามันเร็วไม่เร็ว เอา คลาย โอ้ยเย็ดเค8216 8274เร็วเว้ย เร็ว เกี่ยวแล้วนะ เฮ้ยผมเกี่ยวแล้ว อีกนิดนึง พอ มันมาใช้แผ่นแหนบนี่เหมือนกันเนี่ยนะ ก็ดีนะแบบเนี้ย
ดีอะมันจะได้หยุดวิ่งได้ในตัว
จ๋า ใส่ไว้ลูก ทุกวันนี้เราต้องใส่หน้ากากเข้าหากัน สังคมทุกวันนี้
ผมจำปราม
เราต้องห่างกันอย่างน้อย1 เมตร
2 เมตรไม่ใช่เหรอ
<laughs> 2 เมตรก็ได้ <laughs> ยิ่งห่างยิ่งดีอ่ะ
ยิ่งห่างยิ่งดีนะ อย่ายิ่งใกล้ยิ่งใกล้ยิ่งเจ็บ ตัวนี้ออกมาแล้วไข่คนบอกว่ามันดี มาเลยพี่มาเลยยากอะไรละ รถได้แล้วเนี่ยยาเฟื้อเลยเนี่ย ว้า น้องอันนี้มันไฟเทียมไฟต้องเทียม
จ้า
เทสมิธเทสมิธ
นี่มีเกรดแยกเลยเหรอ
ฮะปรับไม่เกตแยก
โอ้โห นี่เขาเรียกว่ารถไอ้นี่นี่ว่าเนี่ย
ฮะ
รถลุงของยาย่าหญิงอะ
เท
รถเทพอะ
เท
<laughs> โอ้ แอร์หน้าหลัง ใส่ไว้ลูก
ไม่ว่าเราควรบ้างไงเดี๋ยว
อะไรนะครับ
ไม่ว่าเราควรบ้างไงนะ
กวนตีนน่ะเหรอ ไม่พลาดครับของเราเน้นไม่เอาสาระ
เดี๋ยวมันควรกันไหมเนี่ย
เนี่ย ผมนี่ไงผมเชื่อมขาวไปนี่ไงแล้วก็ใส่บางคนหน้าหลัง มองไม่เห็นอะไรเลยนะ มันแล้วต่อด้วยคันนี้แล้วต่อด้วยคันนู้นแล้วก็ต่อด้วยคันนู้น มันสูงใหญ่อลังคันนี้วะ สีเสือสวยกิ๊บเลยวะ Non stop โอ้ยุบเป็นคืบเลยนะ อ๋อมีถังลมแยกไว้ข้างหลังด้วย
แอร์ก่อน
มันจะยิงแอร์เหรอ เออนี่ปั๊มลมลมเต็มแล้วเนี่ย ตรงเตงนี่จะเป็นตรงเตงแบบ ยืดแล้วก็ บิดซ้ายบิดขวาได้อีกนะเนี่ย
ใช้ประทานลูก
ตรงเตง8 ทิศ เอาแผงแอร์ย้ายไว้ใต้ท้องกัน เกียร์เซิฟ คาน80แอร์หน้าหลัง ถึง step รถมันก็อยู่ประมาณนี้นะมันก็จบแล้วเนี่ยนะ
จบแล้วมันเล่นได้แล้วเนี่ยเราเที่ยวได้แล้ว
เครื่อง QD ซะด้วย
ว่าปั๊มไม่ตรงหรอกวะ
QD 32
ไปทิ้งแล้วแกไม่อืดชิบหายเลยรถอ่ะ
มี wastegate แยกด้วย